วันนี้เอ่อ Alahdin ได้มาอยู่ที่ร้านกาแฟนะและชา แล้วก็คุณน้านะคุณน้าสังทอง
พี่ทำหรือยังเพิ่มอีกแก้วได้ไหมได้
วิชาญนะที่ร้านกาแฟอยู่ที่สี่แยกหนองเบนอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ทางไป เหนือนะทางไปเชียงใหม่ได้ แล้วก็ได้มอบเงินนะช่วยเหลือบริจาคซื้อ เครื่องมือแพทย์นะให้อีกจำนวนหนึ่งนะ ก็ขอขอบคุณคุณน้ามากนะ ที่แล้วก็รวมทั้งนี่ฮะ มอบ ชาจากชามาลาด้วยนะให้กับคนพิการด้วยนะนี่คือขนมนะครับเด็กภูเก็ตนะครับผม ก็นี่คือหน้าร้าน location อย่างนี้ฮะ ใครมาก็แวะได้นะฮะร้านนี้จะดีนะฮะนี่ฮะร้านจะอยู่แบบนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ สี่แยกหนองเบนนะทางไปเชียงใหม่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะเราจะวิ่งไปกำแพงเพชรก็ผ่านทางนี้ก็ได้เลยนะ นะ Alahdin คงเรืองไทยช่วยไทยเคียงข้างสังคมไทยนะและจะช่วยเหลือสังคมไทยนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่า จะ สิ้นชีพนะผมถ้าทำได้เราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับผม